ตลาดพระโรงสีบรรยากาศตลาดพระในเช้านี้นะคะ ศูนย์รวมพระเครื่องเกจิดังที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ใครที่อยากปล่อยพระดีหรืออยากเช่าพระดังห้ามพลาด เปิดทุกวันอังคารศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์เวลาตีห้าถึงเที่ยงค่ะ ตั้งอยู่ข้างตลาดโรงสีบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ถนนบางนาตราดกิโลเมตรสี่สิบสอง วันนี้เอาบรรยากาศโดยรอบมาฝากเพื่อนๆนะคะ
รอ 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 รอรอ